คุณเลือกมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร การตื่นรู้ยังคงเดินหน้าต่อไป คุณเองรู้ดีว่าการที่คุณเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ ก็เพื่อให้ความช่วยเหลือด้วยการแบ่งปันข้อมูล ทั้งในด้านศิลปะ การดนตรี และพลังงานของคุณ ซึ่งเพียงแค่คุณสามารถดำรงอยู่ที่นี่ ด้วยการประคองระดับความสั่นสะเทือนที่สูงของคุณเอาไว้ และตั้งมั่นอยู่กับการตื่นรู้เท่านั้น มันจะส่งผลสะท้อนให้กับส่วนรวมได้มากแล้ว ฉะนั้นการไม่ไปยึดติดกับสิ่งที่จะทำให้ระดับความสั่นสะเทือนของคุณต่ำลง จึงเป็นสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดในเวลานี้ วิธีดูแลตัวเอง อย่าไปโต้เถียงกับผู้ที่ยืนกรานที่จะเข้าใจคุณผิดๆอยู่อย่างนั้น อย่าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงผู้อื่นด้วยการลดคลื่นความถี่ของคุณลงไปในระดับเดียวกับพวกเขา ขอให้คุณตั้งมั่นอยู่กับคลื่นความถี่ของคุณ แล้วปล่อยให้พวกเขาขยับคลื่นความถี่ขึ้นมาหาคุณเอง การดูแลตนเองคือไม่เถียงกับคนที่มุ่งมั่นที่จะเข้าใจผิดคุณ ไม่พยายามเปลี่ยนคนโดยการลดความถี่ของคุณ เพื่อพบพวกเขาในระดับของพวกเขา ยืนในความถี่ของคุณเอง และปล่อยให้ผู้คนลุกขึ้นพบกับคุณ จงจำไว้ตราบใดที่คุณยังหายใจ มันไม่มีวันสายที่จะเริ่มต้นใหม่ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่จำกัดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ